สวัสดีค่ะ วันนี้โค้ชโบจะแนะนำการเลือกโยเกิร์ตนะ ซึ่งอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ โยเกิร์ตเนี่ยก็เป็นของว่างที่ healthy นะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่แล้วจะทำจากนมวัวใช่ไหมคะ แต่ว่าโค้ชจะแนะนำนะคะ โยเกิร์ตที่ทำจากถั่วเหลืองนะคะ ซึ่งจะมียี่ห้อนี้นะ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะ แต่ว่าเป็นโยเกิร์ตที่ทำจากถั่วเหลือง แล้วก็ได้โปรตีนจากพืช ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะแพ้นมวัวนะคะ แล้วทานโยเกิร์ตแล้วรู้สึกท้องเสียหรือไม่สบายท้องได้นะคะ ซึ่งอันนี้แนะนำเลยสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้ ซึ่งโค้ชโบก็ไม่กินนมนะคะ ไม่กินผลิตภัณฑ์จากวัว เพราะว่ามีประวัติเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเนาะ อันนี้โปรตีนถั่วเหลืองนะคะเสิร์ฟเนี่ยแค่ 80 แคลอรี่นะคะ แล้วเราได้น้ำตาล 5 กรัมนะคะ ได้โปรตีนถึง 6 กรัม เทียบกับอันนี้นะคะก็คือได้โปรตีน 4 กรัมนะคะ แล้วก็ได้น้ำตาล 14 กรัม นี่ขนาดรสธรรมชาตินะ ซึ่งถ้าเทียบแล้วนะคะ
แล้วก็มีแคลอรี่
เราต้องการโปรตีนเยอะๆ น้ำตาลน้อยๆนะคะ แคลอรี่ 80 กับ 120 ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ แต่ว่าโค้ชให้โปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะ เต็มที่เลยให้คะแนนเยอะกว่าเลยนะคะ ส่วนถ้าใครที่เข้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็สามารถหากรีกโยเกิร์ตได้นะคะ อันนี้จะเป็นโยเกิร์ตที่มีโปรตีนสูงไขมันต่ำนะ แต่บอกเลยว่าถ้าเกิดทานเปล่าๆแล้วเนี่ยรสชาติค่อนข้างทานยากจริงๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวโค้ชจะทำสูตรการทำโยเกิร์ตเนี่ยให้อร่อยขึ้นมาแบ่งปันในคลิปหน้านะคะ ส่วนแคลอรี่ต่อ1เสิร์ฟของโยเกิร์ตนะคะ ก็คือประมาณ1ใน3ของถ้วยนี้นะ จะได้โปรตีนถึง 7 กรัมนะคะ แล้วก็ได้น้ำตาลแค่ 8 กรัมนะ ก็ใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าหาซื้อได้ง่ายๆเนี่ย กระปุกเล็กๆอย่างเงี้ย คือ 1 มื้อเนี่ย โอเคเลยค่ะ ให้คะแนนเต็ม100เลยจ้า